สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์อีกแล้วนะคะกับดวงประจำสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 23 ตุลาคมนะคะเรื่องการงานการเงินความรักเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทั้ง 3 เรื่องนี้ในสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงกันบ้างจะได้วางแผนชีวิตกันถูกเริ่มกันที่วันจันทร์ค่ะวันจันทร์ได้ไพ่พระพิรุณ ช่วงนี้จะมีปัญหาเรื่องงานกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกมาแบบแก้เป็นรายวันนะคะค่อนข้างเหนื่อยมีความท้อมีความกังวลมากแต่คุณผ่านได้คุณจำไว้ว่าฉันเก่งฉันฉลาดฉันสวยฉันหล่อฉันสามารถทำผ่านได้จะได้ไม่ท้อแล้วก็เรื่องการเงินมีรายจ่ายออกยิบยิบยิบย่อยเสมอแต่ก็ไม่ได้ทำให้คุณช็อตแต่แก้วพูดอย่างนี้ไม่ใช่หมายถึงว่าคุณจะฟุ่มเฟือยนะคุณก็ต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนิดนึงส่วนเรื่องความรักระวังมีเกณฑ์เสียน้ำตามีเขตให้พ่อแง่แม่งอนน้อยใจกันระวังเรื่องดราม่าเอาไว้ให้ดีนะคะคนเรารักกันก็ประคับประคองกันไปถ้อยทีถ้อยอาศัยอะไรที่ยอมได้ก็ยอมเพื่อที่ความรักจะดีขึ้นแต่ถ้าคุณเป็นคนโสดมีโอกาสจะเจอคนรักที่เป็นคนต่างชาติต่างภาษาหรือต่างศาสนากับเราเข้ามาพัวพันในอาทิตย์นี้นะจ๊ะอ่ะวันอังคาร ได้ไพ่พระทักษะที่มีศีรษะเป็นแพะหมายถึงเรื่องกังวลเรื่องความเครียดในเรื่องการทำงานระวังจะเป็นแพะรับบาปออกหน้าแทนใครระวังจะเจอปัญหานิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวแล้วคุณจะผ่านไปได้การเงินห้ามเซ็นค้ำประกันใครเด็ดขาดมีปัญหาระวังจะหมุนเงินไม่ทันช็อตแน่นอนส่วนเรื่องความรักอย่าตีโพยตีพายไปค่ะเพราะว่าไม่อย่างนั้นคนจะผิดเนี่ยในเรื่องความรักจะเป็นคุณในกรณีคุณมีคู่แต่ถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะมันจะไปวุ่นวายพัวพันกับเรื่องรักสามเศร้าเรา 4-5 คนได้ฉะนั้นต้องระมัดระวังตัวเองเอาไว้ให้ดีส่วนคนวันพุธนะคะได้เทพเสาร์นะคะความเศร้าความกังวลการทำงานค่อนข้างหนักเหนื่อยมีงานเป็นของตัวเองเยอะต้องอดทนอดกลั้นแล้วจะผ่านวิกฤตนานาไปได้ด้วยดียิ้มเข้าไว้นะคะอย่าท้อส่วนเรื่องการเงินก็ถือว่าเราเป็นเสาหลักในการใช้จ่ายเนาะเรามีเงินเข้าหลายทางแต่เราก็จ่ายออกเยอะก็อดทนไปส่วนเรื่องความรักมีเกณฑ์เสียน้ำตานะคะมีเกณฑ์เสียใจถ้าใครที่ผิดศีลอยู่หรืออยู่ในภาวะผิดศีลหรือละเราเป็นความรักเรา 3-4 คนเนี่ยระวังจะเจอดราม่านะเตือนไว้เลยด้วยความเป็นห่วงนะคะจะได้ไม่มีปัญหาตามมาให้ปวดหัวภายหลังแต่ถ้าคุณเป็นคนโสดตอนนี้อยู่เฉยๆนิ่งๆจะดีที่สุดค่ะ วันพฤหัส ได้ไพ่พระวิษณุกรรมนะคะการทำงานใครทำงานสถาปนิกวิศวกรรมงานพวกงานโรงงานอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือว่าเป็นพนักงานออฟฟิศเลิศนะคะแล้วก็ได้รับการสนับสนุนอยู่เป็นอย่างดีหรือมีโปรเจกต์จะต้องได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหญ่ๆทำให้คุณมีการโชว์ศักยภาพหรือโชว์ไอเดียเยอะขึ้นเฮงแต่ว่าเรื่องการเงินมีเกณฑ์ต้องจ่ายเงินค่าซ่อมแซมบ้านหรือซื้อบ้านใหม่หรือซื้อคอนโดใหม่อะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ทำไปเหอะดีหรือจะสร้างบ้านให้พ่อให้แม่ก็เลิศนะคะส่วนเรื่องความรักใครมีคู่อยู่ๆแฟนเริ่มพูดถึงเรื่อง การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันวางแผนคู่อะไรอย่างเงี้ยเลิศมีการปรับจูนเติมน้ำหวานในชีวิตค่อนข้างดีค่ะแต่ถ้าใครเป็นคนโสดจะเจอคนรักคนถูกใจจากเพื่อนแนะนำมาให้เพื่อนที่ทำงานสายพวกอุตสาหกรรมนะคะอย่างเช่นโรงงานเครื่องจักรอะไรเงี้ยพวกแถวนิคมต่างๆเนี่ยค่ะเขาจะแนะนำวิศวกรหรือสถาปนิกมาให้ก็จัดไปเลยนะวันศุกร์ค่ะในสัปดาห์นี้ได้ไพ่กุมารทองการทำงานก็เหมือนใช้ปากทำงานมากกว่าลงมือทำ วาทศิลป์เป็นการเจรจาทำให้คุณได้นู่นนี่ตามต้องการนะคะก็เหมือนเด็กเล่นขายของคือเรามันเหมือนกับว่าต้องทำงานด้วยใช้คารมจะดีแล้วการเงินนะคะมีเกณฑ์ได้ลาภลอยเล็กๆน้อยๆรายวันหรือเงินฟุกๆอย่างเช่นแนะนำให้เขารู้จักกันเราได้ส่วนต่างได้ส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะถือว่าเลิศนะคะถือว่าดีเลยแต่เรื่องความรักถ้าใครเป็นคนโสดระวังจะเจอคนรักคนถูกใจที่อายุอานาเนี่ยน้อยกว่าเยอะเลยละหรือ เราอาจจะมีเกณฑ์ข่าวดีตั้งครรภ์ก็ได้แต่ถ้าใครที่เป็นคนโสดนะบอกเลยคำเดียว มีเด็กเข้ามาคบได้แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่มีนิสัยเป็นเด็กให้ระวังโดนการปอกลอกย้ำเลยนะ ระวังโดนเขาปอกลอกถ้าเรามีผู้ใหญ่แต่มีนิสัยเป็นเด็กมาเนี่ยเขาปอกลอกคุณแน่นอนคุณต้องระวังไว้นะคะส่วนวันเสาร์ได้ไพ่พระเพลิงการงานเนี่ยไฟลนก้นเลยจ้าเป็นงานที่สะสมมาสัปดาห์ที่แล้วที่เราเคลียร์ไม่เสร็จในสัปดาห์นี้ค่อนข้างเครียดค่อนข้างกังวลแต่ผ่านไปได้การเงินเนี่ยร้อนเป็นไฟมีแต่รายจ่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 ายทุกคนมุ่งเป้ามาหาที่คุณเหมือนที่เขาบอกว่าทุกถนนมุ่งสู่กรุงโรมอะไรประมาณนั้นเลยคือเราต้องเตรียมเงินสแปร์จ่ายระวังช็อตเตือนด้วยความหวังดีส่วนเรื่องความรัก เพราะเราเครียดเรื่องงานเราเครียดเรื่องเงินทำให้ความรักใครที่มีคู่มีเกณฑ์จะทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องทรัพย์สมบัติหรือเงินทองหรือด้วยอารมณ์ของเราที่มันขุ่นมัวเนี่ยมันมีเกณฑ์สาดอารมณ์ใส่กันทำให้เกิดการพังพินาศฉะนั้นต้องระวังคนโสดอะดีแล้วที่ไม่มีคู่คุณจะได้ไม่ต้องเครียดนะคะส่วนคนวันอาทิตย์นะคะได้ไพ่พระแม่รัศมีเทพีแห่งความงามความร่ำรวยความมั่งคั่งคุณมีโอกาสขอโทษนะมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่จากการทำงานอย่างเช่นได้คอมมิชชั่นได้ค่าขนมมาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีก็จัดไปงานก็ไม่ติดขัดงานที่เกี่ยวกับ เงินทุนธนาคารแบงก์เบิ้งเลิศหรืองานที่เกี่ยวความสวยความงามจิวเวลรี่วงการบันเทิงก็ยังไปได้อยู่แต่เตือนเรื่องการลงทุนพวกแชร์หรือ MLM นะคะจะมีปัญหานิดนึงฉะนั้นวันอาทิตย์ต้องชะลอการลงทุนเกี่ยวกับที่แก้วกล่าวไปส่วนเรื่องความรักคุณเป็นคนสวยคนหล่อมีเสน่ห์นะคะจะมีคนเข้ามาจีบเยอะเลยช่วงนี้ค่อยๆเลือกเพราะคนที่มาเนี่ยก็มาดีนะมาจาก connection ด้วยอย่างเช่นเพื่อนบ้างเจ้านายบ้างแนะนำมาให้ก็เก็บเอาไว้เป็นในสต็อกพออย่าเพิ่งตัดสินใจเลือกใครค่ะแก้วไม่ได้สอนให้คุณหลายใจแต่เราเก็บไว้ก่อน <laughs> ไว้ค่อยเลือกคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะอ่ะนี่จบไปแล้วนะคะถ้าใครอยากจะดูดวงกับแก้วนะคะติดต่อไปที่เพจดวงD ได้เลยนะบอกน้องแอดมินว่าจะดูดวงกับหมอแก้วมี2โปรโมชั่นนะคะก็คือ3คำถาม399บาทเป็นการอัดคลิปเสียงกลับไปให้กับอีกแบบหนึ่งก็คือ999 บาทโทรเมาส์มอยกับแก้วแบบสดๆถามได้ทุกคำถามที่คุณอยากรู้รับรองคุณจะประทับใจค่ะยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ